ถึงสิทธิประโยชน์บนแอปพลิเคชันสมาร์ทอสม มอบสิทธิพิเศษแบบจัดเต็มสำหรับสมาชิกอสม ช่องทางเข้าถึงสิทธิประโยชน์บนแอปพลิเคชันสมาร์ทอสม มอบสิทธิพิเศษแบบจัดเต็มสำหรับสมาชิกอสม ถ้าไม่อยากพลาดแค่โหลดก็รับเลย ไม่ต้องมีเงินในกระเป๋าก็รับสิทธิประโยชน์แบบฟรีๆ เพียงเปิดกระเป๋าเงินรับทันที 20 point รับซิมฟรี และเน็ตเพื่อใช้แอปได้ตลอดปีจาก AIS ฟรีประกันอุบัติเหตุวงเงินคุ้มครอง 50,000 บาทจาก TQM และกรุงเทพประกันภัย ส่วนลดเพื่อซื้อสินค้าในแอป Shopee ส่วนลดน้ำมัน ร้านสะดวกซื้อ และอื่นๆ จาก PT ใช้ก่อนจ่ายทีหลังจาก Samsung และ TG Phone และพิเศษวงเงินเพิ่มสุขสูงสุด 5,000 บาท หรือถ้าอยากเติมเงิน โอนเงิน จ่ายบิลก็ทำได้ง่ายๆ เพียงแค่โอนเงินเข้ากระเป๋าเงิน เพื่อใช้บริการ ใช้สะดวกแถมไม่มีค่าธรรมเนียมอีกด้วย ใช้บริการทุกครั้งยังได้ point สะสมเก็บไว้แลกรับ หรือแลกลุ้นของรางวัลดีๆ อีกเพียบ เพียงแค่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Smart อสม วันนี้ที่ Google Play หรือ App Store แล้วเปิดเมนูกระเป๋าเงิน รับไปเลยสิทธิประโยชน์ดีๆ โดยไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่ม แอปพลิเคชัน Smart อสม ที่สมาชิกอสม ทุกคนต้องมี เพราะให้บริการทุกเรื่องครบ จบในแอปเดียว สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือติดตามข่าวสารดีๆ ได้ที่ช่องทางนี้เลย ช่องทางเข้าถึงสิทธิประโยชน์บนแอปพลิเคชัน Smart อสม.